รู้ไหมว่าดาวที่เรานั้นเคยนั่งมอง มันยังคงสวยงาม
เป็นมิวสิกวิดีโอที่ทำเอาคนดูเผลอใจไปกับความหล่อละมุนของเอมสรรเพชญ์ที่ถ่ายทอดมุมคุณแฟนสุดอบอุ่น แต่ในขณะเดียวกันก็เสียน้ำตาไปกับการแสดงของตูต้นตะวัน ที่ถ่ายทอด inner ไปพร้อมๆกับเสียงร้องเพราะๆของแก้มวิชญาณี ในเพลงไม่เหมือนตอนมีเธอ ที่เจ้าตัวกลั่น inner ความคิดถึงออกมาแบบ touch ใจทำให้แฟนๆอินไปกับเพลงนี้ได้ไม่ยากเลยล่ะค่ะ
ก็อยากจะฝากสำหรับเพลงนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามันจะไปโดนใจใครเรื่องไหน แต่อยากจะเป็นกำลังใจให้ละกันฟังเพลงนี้แล้วอยากให้แบบ มีพลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปค่ะ ทุกอย่างอย่างที่บอกไปค่ะ เราไม่เราไม่มีทางรู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าปัจจุบันไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรอยู่ อยากให้คุณมีความสุขในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน ฝากให้เพลงนี้ได้เป็นแบบอ้อมกอดเบาๆนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเศร้านิดนึง แต่มันอยากให้เป็นอ้อมกอดให้ให้ทุกคนได้แบบว่ามีกำลังใจ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามค่ะ ฝากด้วยค่ะ